มันขนาดมันหน่อยดีบ่
นั่งหลับแบบเปลี่ยน
นี่ยังก่อน
ฮะ กูซองมึงซื้อ
ซองมึงกันนะไอ้จะซองมึงกันนะแม่นอีหลีบ่พิสูจน์เจ้าพิสูจน์กันหน่อย
กูทอแขนมึงเลยเหรอทำไมคันนี้
หาจะได้บอกนะว่าไปเด้อ
ซีโอเมื่อล้านแสนล้านมานั่งกินเขาวอยู่หน้าเซเว่นพี่น้อง
โอ้ย แสนล้านมื้อไรกัน กินข้าวเทละข้าวมาละกินได้มาไรก็หันดอก
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
มากินไหม พี่น้องเอ้ยเสียก้าจากอันจังหวัดลพบุรี ไปเรียนลพบุรีพี่น้องเอ้ยไปเห็นลิงจักตัว เห็นแต่สร้างกับหมู
โรบอรี่มีหมูเด้งว่าเขาปะ
อันนี้ยังดี
สร้าง
งดให้อาหารนะช่วงนี้เอามาก่อน
ไม่หาเด้อ
งดให้อาหาร น้องหมูเด้งก็งดให้อาหารนะเดี๋ยวอ้วน
อันอาหารบอบี้เปียเขาเรียกกันสิมี noodles
ฮึ
นะฮะแล้วก็เป็นสลัดไข่ลวก2ฟองไข่ลวก2ฟองแล้วก็เป็นปูอัดเป็นสาหร่ายเป็นผักสลัดแล้วก็เป็น noodle เส้นบะหมี่สำเร็จรูป กินซะนี่แหละพี่น้องเนื้อมือเนี่ยสไปรถแห่อีก กินจะได้มีแห้งสูงต่อกับด่ามาไง
น้ำมาอยู่นะ
ด่ามาไล่วัน ที่มาหาด่ามาข่อยหลายข่อย ยุ่งซีลา
กินง่ายอยู่ง่าย
มันขนาดมันหน่อยดีบ่
นั่งหลับแบบเปลี่ยน
นี่ยังก่อน
ฮะ กูซองมึงซื้อ
ซองมึงกันนะไอ้จะซองมึงกันนะแม่นอีหลีบ่พิสูจน์เจ้าพิสูจน์กันหน่อย
กูทอแขนมึงเลยเหรอทำไมคันนี้
หาจะได้บอกนะว่าไปเด้อ มึงอุดรแม่นตี
อืม
อุดรนี่กันเนี่ยล่ะ
ก็บ่ได้ไปได้หรอครับ
กินไข่บำรุงไข่
บำรุงทุกมือปะนี่สิมันหน่อยอหยัง
ไม่เรากินไข่บำรุงไข่เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งาน
เพื่อสุขภาพ
นี่สุขภาพ
อืม
น้องไข่ผำ
มันเคยพันไง
น้องไข่ผำ บำรุงแต่ไข่กับพ่อละลาอันนี้บำรุงดอกไปแสงอาเทีย
อีหลี
เจ้ากับโพโวเว้าขึ้น
บอกกันนั่งกันสิว่าดีมันเดียวเห็นเนาะก็เลยซองเบิ่งกันนะ
เอาแล้วก็เตะห้ามอีกง่ายอีกว่าได้กิน
ตอนนี้อยู่ไหนนี่
ด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดจังหวัด
นครราชสีมาเนี่ย
นครราชสีมา เมื่อกี้นี่มี FC มาแลนกอดแบบปึ๊บเป็นข่อยตัวเก๋พี่น้อง กับบ่ให้สัญญาณกันนะสวัสดีจ้าเลยแหม
ก็ดีใจไง
เห็นข้างหลังจำไม่ได้เลยอ้วนมากคุณมา
บอก คำแม่นฉันเป็นนักมวยให้ไปสอกทางไปสิโต๊ะใจละ
ตกใจว่าสิ
จะเดือดแหม่บาจี้แหม่
พาดขนาดอ้วนมันยังจำได้เนาะ
ไอ้อ้วน
ไม่ได้
คันอ้วนน่ะข้างๆกันน่ะมึงมองอยู่แล้วไปไทยน่ะ
ไม่แซมไม่ปากไม่เบ้าเลย
แล้วเบิ่งย่างบ่ไหวแล้วนั่นนะ
ป้าเป็ดออกข้างขางมามันรถเกียร์เกียบ ได้เห็นรถเกียร์เกียบป่ะครับ
อันเดเบาเด้อพี่น้องเอ้ยงานบวชคู่สิ้นจังเด้อเทิงวันที่10เนี่ยงานบวชคู่สิ้นจังเทิงเด็กหน่อยตัวเกี่ยว2คนที่ไปประเทศไต้หวัน คอยก็ใส่สมองไหลหมองอยู่ช่วงนี้ สู้ๆกินไข่บำรุงสมอง
โอเคครับผมเนี่ยเพิ่นกินในแซมอันถือกล่องเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยกินเขาวเพิ่นทำทา ดมเอาคือ เอาเหมือนอะไร โอเคครับพี่น้องเจอกันมื้ออื่นครับ ที่ มหาสารคามคร
มื้อน่ะ
พรุ่งนี้
ับ
ตลาดบางยาว
มีสอง
ตลาดบางแก้วครับผม
พรุ่งนี้บอสมีสอง job
ของจอบ
มีอีเวนท์ที่เซ็นทรัล
ตอน
ออกอีเวนต์ด้วยปา
ขอนแก่นก่อน
เออ
โถ
แม่
มีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลบ่าย
แม่ครับ
2แล้วก็ที่วังยาว3 ทุ่มนะคะพรุ่งนี้มีสองงานติดตามที่บ้านฟินแลนด์ได้
เอาผม
ไปห้างใกล้กำลังใจได้ค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
โอเคครับบ๊ายบายครับผม